สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคำม่วง ภายใต้การบริหารงานของ นายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ สกลอำเภอคำม่วง โครงการกิจกรรมที่ดำเนินการ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ ประชุมติดตามผลการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา และประชุมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าราชการครู บุคลากร ณ ห้องประชุม กศน.ตำบลทุ่งคลอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครู สายงานการสอน นำโดยนายสุริยัน จุนใจ ประธานกรรมการ พร้อมด้วย นายยุวศักดิ์ ประชาชิต ประธานกรรมการสถานศึกษากรรมการ สกลอำเภอคำม่วง นางสาวฉวีวรรณ ฤทธิวงศ์ ครูชำนาญการพิเศษ กรรมการและเลขานุการ ณ ห้องประชุมลิขิตประชาคำ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำม่วง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ สกลอำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร สกลตำบล ประชาสัมพันธ์พร้อมออกรับสมัครนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่ สกลตำบลทั้ง หก แห่ง ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอคำม่วง ดำเนินการสอบซ่อมนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ พื้นที่ สกลตำบลทั้ง หก แห่งของ สกลอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอคำม่วง เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง เอกสารระเบียนแสดงผลการเรียนการศึกษานอกระบบ ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยข้าราชการครูเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมบูรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกล.อำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยบุคลากร นางสาวจิตติมาหลักคำ ครูชำนาญการ นางสาวอิชยากล้าขยัน ครูคศหนึ่ง เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการพัฒนาการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้เรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสกลนคร การศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอคำม่วง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ด้วยระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ ผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น ข่าวสารประจำวัน ความรู้ทั่วไป ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกห้องสมุด และประชาชนทั่วไป มีนิสัยรักการอ่าน และสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ร่วมกับ สกล.ตำบล และเครือข่าย งานนโยบายเร่งด่วน งานภาคีเครือข่าย และกิจกรรมอื่นๆ ในวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอคำม่วง ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมแพรวา ที่ว่าการอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกล.อำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร สกล.อำเภอคำม่วง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ กบอ และกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอคำม่วง เพื่อประชาสัมพันธ์และการออกรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกล.อำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรม เนื่องในวันนวมินทรมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ร่วมกับส่วนราชการอำเภอคำม่วง ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกล.อำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันตำรวจแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการสถานีตำรวจภูธรอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกล.อำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยันจุนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร สกล.ตำบลโพน เข้าร่วมโครงการถนนสายบุญ และอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ร่วมกับส่วนราชการอำเภอคำม่วง ณ วัดบ้านใหม่แสงอุทัยสามัคคี ตำบลโพน อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมออกกำลังกายเต้นแอโรบิกคิกออฟ ตามโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า เฉลิมพระเกียรติ ณ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ พร้อมด้วยข้าราชการครูและบุคลากร ร่วมพิธีวางพวงมาลา วันปิยมหาราช วันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ลานพระบรมรูปทรงม้าที่ว่าการอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอคำม่วง นำโดยนายสุริยัน จุนใจ ผู้อำนวยการ มอบหมายให้คณะครูสกลตำบล ร่วมกับส่วนราชการอำเภอคำม่วง เข้าร่วมติดตาม เยี่ยม และให้กำลังใจ การช่วยเหลือแรงงานไทยที่ได้รับผลกระทบ และได้รับความเดือดร้อน ตามแผนออกเยี่ยมและให้กำลังใจครอบครัวแรงงานไทย จากเหตุการณ์ในอิสราเอล ณ พื้นที่ตำบลนาบอน ตำบลนาทัน และตำบลทุ่งคลอง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคำม่วง ขอสรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ